พระคาถาขุนแผนฉบับหลวงพ่อกวย ใช้เสกแป้งผัดหน้าก็ได้ เสกน้ำมันหอมทาตัวก็ได้ ใส่ผมก็ได้ เสกขี้ผึ้งสีปากก็ได้ เป็นเมตตามหานิยมนักแล ทั้งทางเจ้านายและทางสตรีเพศ
อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยมะ